โอ้
จอยปะละบูมมันเขียวหวานนะมันจอยเนี่ย
อร่อยมาก เขียวหวานแต่เช้ากินกับข้าวสวยร้อน
เขียวหวานเห็ด ทุกอย่างวันนี้นะย่าเป็นเห็ด
นี่ ย่ามี ย่ามีหมูหมูกรอบเห็ด
ๆนี่
อ่ะ
นี่
ย่าของหนูมีซอสเกาหลีด้วย
โอ้โหนี่คือเรามาอวดเห็ดกัน
อวดเห็ด
อืม
เห็ดเราอร่อย
เลย สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
สวัสดีค่ะผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
วันนี้เรามีจานเด็ดแบบแกงเขียวหวานที่เห็นเนี่ยอืมอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ใช่
ย่าแซ่บ
ทุกอย่างคือทำจากเห็ดหมด
แซ่บถูก
อะไรนะทอดอะไรซอสเกาหลีเลยของน้องตรงนู้น
มีทอดซอสเกาหลีด้วย
ใช่
อร่อยคือทั้งหมดที่กินกันที่เห็นบนโต๊ะนี้ทุกอย่างคือเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะเป็นฟาร์มเห็ดชื่อดังอันนี้เราก็เคยไปกันไงแม่
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แม่หนูก็ไปนะสิ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไง Mushroom Cottage Farm and Cafe
ถูกต้องค่ะ
อ่าที่เขาให้คนไปปลูกเห็ดให้เด็กๆไปปลูกเห็ดคุณนายนาเจ้าของอยู่ตรงนี้แล้วเชิญค่ะ
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราเคยไปใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เราเคยไปที่เอาเด็กๆไปเก็บเห็ดกันไงลูกๆเราอ่ะ
ย่า นี่ไง
ค่ะ
เออเชิญทางนี้
แต่แต่ตอน
ตอนนี้นะคะ
เลยค่ะ
นั้นนะแพทยังไม่เคยเจอหมูกรอบเห็ดอะสิ
ค่ะ โอ้นี่เป็น
คือคือใน
ใช่
plant-based นะคะ
ฟาร์มเห็ดเรามีคาเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะของเรานอกจากว่าจะเป็นอ่าศูนย์เรียนรู้เรื่องเห็ดแล้วเนี่ยเรายังมีอาหารเมนูเห็ดที่เป็น future food อันนี้หน้าตาเหมือนหมูกรอบไหมคะ
ถูกไหมคะ ค่ะ อร่อย หมูกรอบ
ใช่แต่ว่าเขาคือเห็ดค่ะ
ค่ะ จริงเหรอคะพี่จุ๊บ
ค่ะ texture รสสัมผัสทุกอย่างนี่คือเหมือนหมู
ชิม
ค่ะ
กรอบเลย
อื
ลองชิม
ม
ขออนุญาตเรียกว่าเห็ด
ดูนะคะ
จริงหรือเปล่าจริง
กรอบ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อย
หรือเปล่า
ที่เห็น
แต่หน้าตาเขาเหมือนหมูกรอบ
ใช่
นี่
เลย
ที่เห็นขาวๆนี่คืออะไรรู้ไหมคะเหมือนที่แบบเหมือนไขมันเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือหัวไชเท้า
หัวไช
อ๋อหัวไช
ใช
เท้า
เท้า
่ค่ะเป็น plant-based
นี่แล้วเขาก็เอามาทำเป็นแบบอันนี้เป็นเห็ด
ค่ะค่ะถูกค่ะ
หลักๆอ่ะที่ฟาร์มของเราเริ่มต้นคือเป็นแบบไหนอะคะ
อืม
จริงๆเริ่มต้นก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะให้คนได้มีอาชีพเรื่องของการเพาะเห็ดต่างๆนะคะแล้วเราก็พัฒนาต่อยอดมาเป็นแบบว่าอาหารแปรรูปรวมถึงตอนนี้ก็คือทำเป็นคาเฟ่เมนูเห็ดเพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็เป็นตอนนี้กลายเป็นเกษตรนวัตกรรมด้วยแล้วก็เอาเห็ดมาทำเป็นเครื่องสำอางอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ว้าว
ฮะ
อย่างนั้นเราไล่เลย
ใช
ดูดี
่
นะ
กว่านะคะ
ค่ะ
เราเริ่มต้น
แล้วแล้วแล้วเห็ดตอนนี้ที่ที่เอ่อ
ที่เราปลูกกัน
ใช
ที่ปลูกกันมี่เห็ดอะไรบ้าง
มีกี่ชนิด
มีมีเจ็ดสายพันธุ์นะคะ
อะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยก็เป็นนางเอกของเราเลยก็คือเห็ดนางนางนวลสีชมพู
ค่ะ คือ อ๋อที่
นางนวล
นะคะ
สีชมพูอัน
สีชมพู
สีชมพูวันนี้ค่ะที่มาทำเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ
นั้น
แล้วก็เห็ดสีเหลืองก็เรียกว่านางรมสีทองค่ะ
อุ้ย นะคะ ค่ะ
นะคะ ตัวนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะแล้วก็เห็ดภูฐานซึ่งทุกคนก็เอาไปทำเป็นอาหารได้หลากหลายใช่
อืม เมนูต่างๆที่ทอดเมื่อกี้
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดมิลกี้นะคะ
คืออะไรอะคะเห็ด
เห็ด
อืม
มิลกี้
มิลกี้จนหน้าตามันน่ารักมากเลย มันเหมือนกับปูนปั้นสีขาวๆกลิ่นมันเหมือนนมนะคะแต่เราก็จะให้ลูกค้าเอาไปลองเพาะแล้วเราก็สอนวิธีการดูแลให้นะคะ
กัน ค่ะ อืม
แล้วก็เห็ดหัวลิง
ค่ะ
เห็ดหัวลิงก็จะเป็นเห็ดเป็นยาอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นเห็ดเป๋าฮื้อนะคะซึ่งอันนี้ก็อยู่กับที่ฟาร์มเรามานานแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาทำมันแปรรูปต่างๆ
นะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่า เห็ดของเราอย่างเนี้ยเราเรียกจะเรียกว่าเฟรนช์ฟรายเห็ดแอบให้เด็กๆแบบรู้สึกว่าเขาอยากคือบางคนเนี่ยพอบอกว่าเห็ดไม่กิน
โอ้ ไม่กินใช่ใช่
อ๋อเราก็บอกว่านี่มันเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอร่อย
อุ้ย
เป็นไงคะบูม
ไหมกรอบอร่อยค่ะ
แล้วมีรสชาติ
อุ้ยเสียงกรอบ
มีรสชาติ
คือจะบอกว่า
บูมกินรสอะไรรส
ค่ะได้เลย
อันนี้มุกกิน
ชีส
ค่ะ
ปาปริก้าปะ
อันนี้จะเป็นรสชี
รสชีส
ชีส
ไหนย่าชิมซิ
สมีรสปาปริก้าบาร์บีคิวนะคะค่ะแล้วก็เป็นรสโนริสาลายนะคะ
อยู่ได้ยินเสียงกรอบแล้วทนไม่ไหว อร่อยมาก
ค่ะแล้วก็มีแหนมเห็ดด้วยนะคะ
อันนี้ของโปรดเล็ก
สำหรับสาย
แหนมเห็ดซึ่งก็มีจำหน่ายอยู่ที่
เราจะไปทำ ใช่ค่ะที่ฟาร์มแล้วก็ออนไลน์ของเรานะคะ
ค่ะออนไลน์ก็ได้
แล้วก็ของเราจะทำการแบบสะบัดน้ำมันสะบัดเสร็จแล้วเราไปอบจนน้ำมันไม่มีเหลือเลย
โอ้ยดีจัง
มีแต่ตัวโปรตีนล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็จะขายดี
อร่อยมาก
ได้สุขภาพเลย
มากค่ะค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คืออันเนี้ยเรายังเคยเห็นอย่างแหนมเห็ดไงแต่อันเนี้ย
ใช่ แต่เนี้ย เวชสำอางต่างๆที่
แพทก็เพิ่งเคย
ตัวนี้นะ
เกี่ยวกับ
ได้ยินว่า
เห็ด
คะใช่ค่ะเป็นเซรั่ม
มาจากเห็ด
ไปแล้ว
หลักๆคือจากจาก
ค่ะ
จากเห็ดอะไรนะคะ
น้อง
จากเห็ดสีชมพูค่ะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เห็ดสีชมพูนี้เราเราทำทานปกติได้หรือว่าอ๋อก็ได้ด้วย
ได้ค่ะ ใช่ที่เมื่อกี้ทานเป็นเห็ดทอดซอสเกาหลีนั่นคือเห็ดสีชมพู
เห็ดสีชมพู
แล้วพวกเครื่องสำอางคือทำไมถึงต้องเป็นเห็ดสีชมพูตัวนี้
ค่ะก็ถือว่าเป็นเห็ดสีชมพูเนี่ยเขามีความสวยนะคะเป็นสีชมพูซึ่งเราก็มองว่าน่าจะเอาไปทำเครื่องสำอางได้นะคะเราก็เลยไปให้คณะเภสัชศาสตร์จุฬานะคะทำการสารสกัดออกมาว่าเขาสามารถทำเป็นเครื่องสำอางได้ไหมเราทานเห็ดแล้วอะมันดีกับร่างกายแล้วเนี่ยพอเรามาใช้กับผิวหน้าเราอะค่ะมันก็ดีกับผิวหน้าเรา
ค่ะ ก็ได้
อืม
ด้วยนะคะ ค่ะตัวนี้ก็เลยจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยนะคะที่เราใช้เห็ดสีชมพูมาทำค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
มีน้ำเห็ดด้วยเหรอคะ
มีน้ำเอนไซม์เห็ดตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาทานยากนะคะเขย่ากันดื่มนะคะเพราะว่าอันนี้ถ้าเป็นเอนไซม์เนี่ยถ้าเราเราเคยทานเป็น
น้ำเห็ด น้ำเอนไซม์เห็ด เขย่ากันดู
apple cider ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้คือ
ใช่ค่ะ
mushroom cider จะเปรี้ยวนิดนึงแต่เราปรุงรสปรุงกลิ่นให้ทานง่ายเหมือนน้ำฝรั่งค่ะ
แต่ก็คือน้ำเห็ด
รสชาติคือดื่มง่ายเหมือนแอปเปิลแต่
ดื่มง่าย กลิ่นเห็ดไหมกลิ่นเห็ด
ไม่มีกลิ่นเห็ดเลยที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นฟาร์มเห็ดอย่างเดียวเรามีเมนูอาหารอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่ามีเหมือนกับหมูกรอบใช่ไหมคะ
นี่
ค่ะ
อันนี้เมนูอะไรคะ
เป็นเห็ดกรอบเต้าหู้ผัดพริกเกลือค่ะ
อุ้ยขออนุญาตชิม
ค่ะค่ะ
บูมชิมสิ
อือหือ
อือหือ
อันนี้ก็ส้มตำเห็ด
ต้มตำอร่อยมากเมื่อกี้ย่ากินแล้ว
อันนี้คือเราต้องราดไหมไหมคะ
ใช่ค่ะเรา
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวขอขอขออนุญาต
ต้องราดส้มตำ
ลอง
ราด
อ
อืม
น้ำส้มืตำของเรานี่
ม
น้ำส้มตำเห็ดค่ะ
ลูกค้า บางคนเหลือนี่ขอกลับบ้านนะคะ
น้ำส้มตำอร่อยจริง
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
น้ำส้มตำอร่อยจริง
นี่นี่นี่ อันนี้และอันนี้เป็นแบบปลาร้าเป็นอะไรยังไงไหมคะ
ราดไปแล้วค่อยคลุก
อันนี้ไม่แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะถ้าต้องการใส่
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่
นี่
ปลาร้าเราก็ใส่ให้ได้
ก็ได้แต่อันนี้อร่อย
ค่ะ
นี่ส้มตำเห็ด
เมื่อกี้ทานแล้ว
ค่ะค่ะ
ดีรสชาติดีแล้วก็ยังมีน้ำพริกเหรอคะ
น้ำพริกเห็ดค่ะอันนี้สำหรับคนที่ สายสุขภาพเลยนะคะ
เหมือนเคยไปทานน้ำพริกเห็ดข้างในก็จะเป็นเห็ดอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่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 เป็นเห็ด
จริงๆคล้ายๆกับยำนิดๆ
แล้วก็มากับผัก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้สามชั้นพูดไปแล้วเอ้ยหมูกรอบพูดไปแล้วอันนี้ไข่
ค่ะ ค่ะเห็ด
ไข่เจียวเห็ด
เจียวเห็ด
ไข่เจียวแหนมเห็ดค่ะ
อ๋อเป็นแหนม
ตัวนี้ก็เป็นแหนมเห็ดซึ่งเราใช้เห็ดทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะมีเป่าฮื้อมีนางรมนะคะ
อืม
อุ้ย
แล้วก็มีนางนวลค่ะ
ไม้ไม้อะไรอะน้องบูม
ไม้ไม้นี่คือเห็ดย่างค่ะ
โอ
ค่ะ
อืม้
เห็ดย่างอันนี้ก็ก็จะแบบว่าสำหรับเด็กๆเนี่ยค่ะเขาก็แบบอยากทานอะไรที่ได้
แต่
texture ของเห็ดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทานได้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหรือซีฟู้ดหรือว่าซอสมะเขือเทศอะไรได้
ค่ะ
นี่ไง
คือเมนูเมนูเห็ดพวกเราอะชอบทานอยู่แล้วแต่บางทีเราก็เด็กเขาก็จะติดนิดนึงว่า
หมดเลย ค่ะ
ใช
ถูกถูก
ถ้ามันเป็นเห็ด
่
ใช่ใช
แต่ถ้าคุณพาลูกไปลูกทานได้แน่คืออร่อย
่
นี่ยังไม่หมดนะอันนี้โต๊ะนี้มีอะไรคะน้องบูม
ทุกอย่าง อะไรแม่อะไรตรงนั้นเชิญเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขนมจีน
ขนมไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่ขนมจีนหน้าตาเหมือนขนมจีนแต่เขาเรียกว่าเส้นกล้วยน้ำว้า
ฮะ
ต้องชิมค่ะ
ทำจากกล้วยน้ำว้า
อร่อยนัวนะคะตัวนี้
มันจะคล้ายๆหมุกไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อารมณ์อย่างนั้นค่ะแต่ว่าจะ
มีกลิ่นกล้วยไหมอ่ะ
หวาน
ถ้าไม่บอกคือดูไม่ออกว่านี่ไม่ใช่ขนมจีน
เส้นกล้วยน้ำว้า
ใช่
เส้นกล้วยน้ำว้าค่ะ
และอันนี้ อันนี้ที่บอกทอดเกาหลีอร่อย
อันนี้อันนี้อร่อยมาก
อ่าเห็ดทอดสกกะหรี่ตัวนี้ก็จะแบบขึ้นชื่อของเราทุกโต๊ะมาต้องสั่งมีลาบเห็ดเราใช้เห็ดฮังการีแล้วก็ต้มยำเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์
มาก เห็ด เห็ดสีชมพูอันนี้ ต้มยำ
homey นะคะคือถ้ามาที่ฟาร์มของเราก็คือสามารถที่ทานอาหารได้แบบหลากหลายแต่ก็ยังคงความมีไทยๆค่ะ
อืมดีอ่ะ
Mushroom Cottage Farm นะคะหรือกระท่อมเห็ดฟาร์มไซน้อยนะคะอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงประมาณหกโมงเย็นค่ะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเพราะเราเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วนะคะซึ่งจะเปิดการให้ให้เด็กๆมาเรียนรู้เป็นกิจกรรมเด็กกับเห็ดเด็กกับเห็ดเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเห็ดพิษกับเห็ดทานได้มันมีความต่างกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม อุ๊ยอันนี้ดีสำคัญ
อ่าแล้วก็ให้เขาเห็นกระบวนการทั้งหมดนะคะของเห็ดว่ากว่าจะออกมาเป็นดอกเห็ดเนี่ยเขาผ่านกระบวนการอะไรบ้างตั้งแต่การแยกเนื้อเยื่อน้องเห็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะ
อ่าแล้วก็การทำก้อนเห็ดหลังจากนั้นใช
นี่นี่ลูกๆเราไปทำก้อนเห็ดแล้ว
่ ทำก้อนเห็ดแล้ว
ใช
ใช่แล้ว
่
อ่า
ก็กลับมาอย่างนี้เลย
ค่ะใช่แล้วน้องๆก็จะได้ก้อนเห็ดกลับมาดูแลต่อที่บ้านด้วยขอบคุณ
เนี่ย คุณด้วยนะคะพี่จุ๊บ
ขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราหาเฟดเฮ้เห็ดฟาร์ม
เห็ดฟาร์ม
ที่นนทบุรีแล้ว
เราไปสมุทรสาครกันต่อ
เดี๋ยวจะไปเรอคาเฟ่
อืม จ้า
สุขคาเฟ่แอนด์สเต็กเฮาส์ค่ะเป็นคาเฟ่ที่ดัดแปลงมาจากเรือนตั้งขบวนขันหมากแม่แม่ต้องโห
เออ ค่ะ เฮ้ยเก๋
ยโหยโหยโห
ฮิ
นี่ถูกต้องที่ใช้ในพิธีแต่งงานเป็นคาเฟ่ที่มีแต่ความสุขความยินดี
ว
และอบอวลไปด้วยของอร่อยค่ะ
อ๋อ อุ้ยน่ากิน
ที่สุขคาเฟ่แอนด์สเต็กเฮาส์อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่เนี่ยเขายังมี Studio สำหรับถ่ายภาพ และเป็นสถานที่จัดงานแต่งด้วยนะแม่นะเขานะมีเมนูเยอะมาก
อ๋อ
ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นขนมเครื่องดื่มอย่างเช่น ซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว
เออเมื่อกี้
หรือจะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลหอยนิวซีแลนด์
น่ากินมาก
หรือจะเป็นสเต็ก pork chop ข้าวผัดต้มยำก็ดี เมี่ยงสามสหายก็เลิศส่วนของหวานของเขาไม่แพ้กันขนมปังปิ้ง
ปังโทสปะ
เอาขนมปังปิ้งโถ
สังขยา แล้วเสียบไม้เราจิ้มเลยแม่ มีสตรอเบอรี่
โอ้เลิศ
ดูไบคัพ มีพายสตรอเบอรี่ มีครัวซองเนยสดแม่ ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปด โมงเช้าจนถึง หนึ่ง ทุ่มพิกัดของเขาเนี่ยอยู่ซอยมงคล ถนนสายใยรักนะคะ ใกล้กับ Wedding Studio คือสุขสาครนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปกินนมโตไข่แข็งต่อ
หนูเป็นไร
นมโตไข่แข็ง ร้านนี้นมโตไข่แข็งดังมาก ๆ อยู่บรรทัดทองคุณ และเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ด้วย
ใช่
เหรอ
ชื่อก็คือคนก็แบบ เฮ้ย
โอ้ยฉันอยากจะไปกินแล้วเกิน
ไปนมโตกัน
ไปไข่แข็งกัน
เออเจอกันนมโต
ไข่แข็งด้วย
อ่ะ ไปดูค่ะ
ว่าเรื่องไอติมของทางร้านเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น ก็คือจะไม่มีความที่จะหวานแหลมออกไปเออเมนูที่ที่อยากให้มาทานที่ร้านเลยก็มีน่าจะมีกับข้าว ก็คือหนึ่งกระเพาะปลาสองกุ้งสับผัดพริกขี้หนูสวนก็จะเป็นบัวลอยกะทิสด แล้วก็จะมีน้ำพวกน้ำลอดช่อง ชาไทยชีสชาไทยฝอยทอง ให้มาลองชิมลองทานกันได้นะครับ ราคาย่อมเยาวปริมาณพอสมควรแน่นอน
เป็นร้านน้องใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดมานี่เข้าเดือนที่สามแล้วนะแต่ว่าเขาเนี่ยดังมากๆเลยนะคะแล้วก็ขายแต่เมนูหวานอย่างเช่นเมนูไอศครีมโดยเฉพาะคุณชื่อร้าน
นมโต
นมโตไข่แข็งก็ต้องเป็นไอติมกะทิไข่แข็งนั่นเอง
นี่ไงนี่โอ้นี่นี่เขาเอาไข่แดงอ่ะแม่เห็นไหม
เขาใส่ไว้ในขวดเลยปกติเคยเห็นเมื่อก่อนเป็นไข่เป็น
ใช่
แล้วตอก
ลูกๆตอกลงไป
ตอกใช่ที่นี่นะคะจะไม่หวานมากหอมกลิ่นกะทินะคะแล้วก็ยังมีเมนูอาหารจานเดียวด้วย
ดีมาก
คือใครไม่ได้จะไปกินแค่เอ่อไอติม
เอ้ยกับข้าวก็ดีอ่ะ
เขามีอาหารคาวไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลานะคะหอมกลมกล่อมเครื่องแน่น
กระเพาะปลาเขาดูดี
ผัดไทยกุ้งสดนะคะเส้นเหนียวนุ่มกุ้งกุ้งตัวโตนะคะ ข้าวห่อหมกทะเลเสิร์ฟร้อนๆรสเข้มข้นมากๆกุ้งสับ พริกขี้หนูสวนคุณ
อันนี้ผัดไทยเหรอ โอ้
โอ๊ย
โอ้โหเผ็ดร้อน
โหน่ากินมากเลยอันนี้
ถึงใจน่ากินเนาะน่ากินเนาะ
โอ้ย
ดูแบบว่าจัดจ้านอะดูเหมือนรสชาติแบบ
เออนี่เหมือนเหมือนผัดพริกเหรอหรือชูชีหรือไง
ทำถึงอะมีสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะอันเมื่อกี้ข้าวห่อหมกทะเล
อ๋อ
เอาห่อ
เนี่ย
ห่อทำเหมือนข้าวแล้วก็ด้านบนโปะห่อหมกลงไปเลย
ซึ่งปกติห่อหมกจะอยู่ในกระทงแต่นี่คือโปะเลย
ใช่แล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นห่อหมกแบบเออเขาเรียกว่าเป็นก้อนอะแต่อันนี้เป็นเหมือนราดไปเลยนะคะแล้วก็ยังมีอันนี้สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลผัดมาแบบไทยๆซีฟู้ดแน่นๆและอันนี้ธิดาของหวานที่ฉันอยากไปมากและขอเพิ่มไอติมอีกหนึ่งลูก
เฮ้ยนี่ก็น่ากิน เออราดลงไป และ โอ้ ทะลักมากไส้
วาฟเฟิลไส้ทะลักไส้มะพร้าวอ่อนแล้วก็
ทะลักออกมา
โอ
ฝอยทองนั่นเอง
เลยอ่ะแม่
้
ค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะแม่
อยากกินกับไอติมไข่แข็งเลยอะเมื่อกี้อันนี้นะคะ
อันนี้เหมือนขนมโคปะ
ไอศครีมกะทิบัวลอย
อ๋อบัวลอย
ไส้ช็อกโกแลตนมสดคัสตาร์ดและก็ชา
โอ้
ใช่
ไทย
โหไส้
ใช่ช็อกโกแลต
มีไอติมไข่แข็งก็เป็นสูตรเด็ดประจำของทางร้านนะคะเครื่องดื่มที่ร้านเขาก็มีนะคะน้ำมะพร้าวปั่นนะคะหอมหวานธรรมชาติลอดช่องปั่นค่ะครีมมี่หวานน้อยนะคะร้านเขาเปิดทุกวันนะคะสิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มนั่นเองอยู่จุฬาสิบแปดแถวแถวบรรทัดทอง
ช็อกโกแลต
น้องบูมดีมากเพราะว่าเทรนด์การออกกำลังกายยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มคนรุ่นใหม่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้การออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจึงได้พัฒนาแพลตฟอร์ม
ถูกต้อง
CCC
ค่ะ
หรือ Calorie Credit Challenge นั่นเองค่ะ
วิดีอ่ะ
ทำขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงข้อมูลการออกกำลังกายจากทุกแหล่งพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ออกแบบกิจกรรม challenge ตามความสนใจได้อย่างอิสระและก็สร้างสรรค์จ้า
ดี
โอ้เลิศ
ล่าสุดค่ะทางกระทรวงได้เปิดตัวแนวทางการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ภายใต้แคมเปญพิเศษมวยไทย Fit Dance by CCC นั่นเองค่ะเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยนะคะทั้ง
วิดี
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหันมาออกกำลังกายอย่างสนุกสนานโดยนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาผสมผสานกับท่าเต้นร่วมสมัยได้อย่างลงตัวและยังเป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอีกด้วยค่ะมวยไทย Fit Dance ค่ะเป็นการผสานท่าทางมวยไทยอันเป็นเอกลักษณ์เช่นหมัดตรงหมัดเสยแทงเข่าศอกตัดเข้ากับจังหวะดนตรีที่สนุกเร้าใจ มาสร้างสรรค์ให้เป็นการออกกำลังกายแนวใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น ยังเตรียมจัด Special Event ค่ะ ต้นแบบเทรนด์ใหม่ในการออกกำลังกายระดับชาติ มวยไทย Fit Dance Live นะคะ ที่สถานที่สุดฮิตนั่นก็คือสยามสแควร์ค่ะ จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ที่จะมีการคัดเลือกผู้รักการออกกำลังกายผ่านแคมเปญ Challenge มวยไทย Fit Dance นั่นเองค่ะ โดยคัดเลือกผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ เพียงแค่ ห้าร้อย ท่านเท่านั้นค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกด้วยนะคะ มาต้อง
ไป
มาเสย
เขาต้องเป็นแบบ
แทงเข้า
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ละคนเดี๋ยวฉันส่งไป
แล้วเราเอาไปเต้น ย่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ ฮ่า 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 เบรกได้ไหมหนูเหนื่อยแล้ว
พักกัน เหนื่อยแล้วขอจิบน้ำแป๊บหนึ่ง
ย่าเหนื่อยกว่าอีกพักกัน
พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ